วีประทับใจเก้าตรงไหน
โอ้ยทำไมถามกันแบบว่า
พวกพี่ถามสบายมะ
เออใช่ใช่ถามสบายมากแต่แค่รู้สึกทำไมเขินเองวะ
ถามสบาย
อ่ะเออเคยเขินนะ
ทำไมอะ
Monday มันดีเอกกี้อ้อม
Monday มันดีเอกกี้อ้อม ว่าเราเห็นน้องวีมากี่ปีแล้วนะ
อุ๊ยนานเนอะ
7 ปีค่ะ เข้ามาตอน20
นี่ยังดูเด็กกว่า20
หนู27ตอนเนี้ย
ฉันนึกว่าเธอ23
โอ้ยแต่ข้อดีค่ะค่ะ
วันเนี้ยวัน 7 ปีของวีเป็นยังไง
เออพอเข้าปีที่7พูดถึงแล้วก็มีความแบบว่าเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเยอะเหมือนกันนะ มีความรู้สึกแบบนั้นมีแบบขึ้นขึ้นลงลงงงๆกับตัวเองเหมือนกันค่ะ
เริ่มต้นไปปีแรกแล้วก็ปีที่7ความเปลี่ยนแปลงหรือว่าแนวเพลงเป็นยังไง
หนูรู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงคือเมื่อก่อนหนู innocent กว่านี้เยอะมากเลยอะมันก็คงเป็นวัยแหละ แล้วก็ดนตรีมันก็เหมือนโตตามเราแหละค่ะ เหมือนตอนเมื่อก่อนเราก็จะแบบอะคูสติกมากๆ ตอนนี้เราก็เริ่มแบบใส่สีสันกล้าทดลองอิเล็กทรอนิกส์นู่นนี่นั่นเติมเข้ามา
อือฮึ
เรื่องที่เราก็โตขึ้น มีความแรดขึ้นเป็นสาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ว่าตายละ
ก็คือรู้โลกมากขึ้น อย่างวิธีการค้นหาอะไรใหม่ๆการร้องเพลงของเราเนี่ยเราทำกันบ้านยังไง
ค่ะ ก็ร้องไปเรื่อยค่ะ เราชอบวิธีการร้องของศิลปินคนนี้ หรือแบบโน้ตแบบนี้
อืม
หนูว่ามันก็แค่แบบซึมซับมาจากสิ่งที่เราชอบแหละค่ะใช่
มันก็เปลี่ยนไปด้วยประสบการณ์แต่การตีความเปลี่ยนไหมคะเวลาเราร้องเพลง
เปลี่ยนนะ มันก็มีบางครั้งที่ถ้าเราไม่ได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมานานๆ แล้วเราเล่นโชว์เดิมไปเรื่อยๆ
อืม
มันก็มีถึงจุดหนึ่งที่วีรู้สึกว่าวีร้องจนวีไม่ได้หมายความตามที่วีร้องแล้วอะมันเริ่มแบบมันช้ำแล้วอะไรเงี้ย
ไงก็
ด้วยความเคยชินป่ะ
ใช่ มันใช่
คือรันไปโดยที่ไม่ได้รู้สึกกดปุ๊บก็
จ้ะ
ปล่อยเพลงปุ๊บมันก็ไปเลย
มาเลย
ซึ่งทีนี้มันก็เลยถึงจุดที่ว่าพอเราเริ่มเบื่อของเราเองปุ๊บเราก็มา rearrange ดนตรีใหม่ พอดนตรีใหม่เรารู้สึกว่าเฮ้ยดนตรีนี้เท่มากเลยปุ๊บเราก็กลับมา enjoy ใหม่วีรู้สึกว่าพอเวลาผ่านความหมายเพลงสำหรับเรามันก็เปลี่ยนด้วยอะค่ะ
ฮะ วงการนี้สอนอะไรให้กับวีบ้าง
หนูเรียนรู้เยอะนะ หนูเรียนรู้วิธีการเจอคนนะคะ การใช้ชีวิตหลาย ๆ อย่าง
เมื่อก่อนไม่ใช่แบบเนี้ย
แรกจนถึงวันนี้เนี่ย
ใช่ใช่
เมื่อก่อนไม่ใช่เดี๋ยวนี้ดูเข้าหาดู
เมื่อก่อนไม่ คืออาจจะไม่ได้ถึงกับเข้าหาแต่เขาไม่ดูเก้อเขินมาก
ไม่ดู
เออใช่ใช่เมื่อก่อนก็คือเหมือนเมื่อก่อนจะรู้สึกว่า
เมื่อก่อนดูเก้อเขินนิดหน่อย
เก็บตัวกว่านี้
อยู่ผิดที่ผิดทางนิดนึงยิ่งแบบเดินพรมแดงเงี้ยตัวดีเลยค่ะ เดินไปขอนไม้อะค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้
ในใจคือแบบว่าจงแผ่ออร่าจงแผ่ ฉันจะแผ่รังสีอย่างเงี้ยฉันจะได้รูปลงอินสตาแกรม
7 ปีที่เข้าวงการมา Lucky in Game แล้วก็ Lucky Love ตลอดป่ะ
ก็มีช่วงที่ Lucky in Love แป๊บๆอยู่เหมือนกัน
แล้วจังหวะนี้นะคะ
จังหวะนี้ก็ดูเหมือนจะสองอย่างแหละค่ะ ขอเล่าว่าตอนนั้นเหมือนแบบว่าก้าวเขามาออกรายการพี่ๆทั้งสองคนแล้วก็เหมือนพี่ๆก็ถามว่าเอ้ยคุยกับใครอยู่หรือเปล่า ตอนนั้นเขาก็แบบอ๋อมีแบบคนนึงคุยๆอยู่อะไรวีเองค่ะ
ความรักเป็นยังไงคะ
มาค่ะ happy ดีค่ะ
กี่ปีแล้วคะ
ปีเดียวค่ะเพิ่งเริ่มต้นเอง
รู้จักกันกี่ปีคะ
กันประมาณ5 ปีได้ค่ะ
รู้จักกันจากซีรีส์ละครหรือ
ใช่ซีรีส์ O Negative
ความรู้สึกแรกอะ
หนูจำได้ว่าหนูอะเจอครั้งแรกอะคืองาน GTH ที่เขาแบบรวบรวมนักแสดงของ GTH มาแสดงแล้วทีเนี้ยศิลปินทุกคนเลยแบบว่าพี่ซันนี่แบบพี่มาริโอมีคนนู้นคนนี้ที่แบบพระเอกแนวหน้าประเทศไทย
อ่าฮะ อืม
แต่หนูเจอเก้าจิรายุแล้วหนูก็แบบเขาหล่อมาก
ในวันนั้น
หนูรู้สึกว่าเฮ้ยวันนั้นแบบหล่อเหนือทุกคนมากเลยดูมีออร่า
โอ้โห
แต่หนูก็ทักว่าเอ้ยเรากำลังจะเล่น
ชอบอะ
O Negative ด้วยกันนะเขาก็แบบอ๋อโอเคโอเคแล้วพอไปเจอที่กองก็แบบความหล่อนั้นก็ได้มลายหายไปเลยทันทีพอได้รู้จักแล้วก็ต้องทันทีเลย
ฮะ รู้จักเขาตัวจริง นั่นคือความประทับใจแรกๆแต่พอมาเจอตัวจริงปุ๊บ
คือเป็นคนจริงใจเป็นคนน่ารักแล้วก็แบบเป็นเพื่อนที่ดีมาก
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าคนนี้แหละใช่
ๆหนูรู้สึกแค่ว่าแบบ ก็สบายใจดีแบบเหมือนมีเพื่อนเพิ่มมาคนนึงคอยนั่งฟังเราบ่นนิดนึง happy ก็แบ่งกันคือแค่รู้สึกสบายใจแหละหลักๆแล้วค่ะ
วีประทับใจก้าวตรงไหน
โอ้ยทำไมถามกันแบบว่า
พวกพี่ถามสบายไหม
ใช่ใช่ถามสบายมากแต่แค่รู้สึกทำไมเขินเองวะ
ถามสบาย
เออเคยเขินนะ
ก็ประทับใจในความชิลความสบายแล้วก็เคารพกันในขณะที่ก็สนิทกันรู้สึกว่ายอมรับการเป็นตัวเองของกันและกันมากๆเพราะว่านุ่นก็ติดสุดเหมือนกันค่ะก็ติดนิดนึงค่ะแต่ว่าก็ยังมีเหตุผลอยู่ไม่ได้ไม่มีเหตุผล
เออ ทุกวันนี้ความสุขของวีอยู่ที่ตรงไหนฮะ
คือ spend time กับคนใกล้ตัวเราแหละกับเพื่อนกับที่บ้านกับคนที่เราแคร์เราก็เล่นดนตรีทำดนตรีที่เราชอบมันไม่ได้ยากไปกว่านั้นเลยอ่ะ
สุขแบบง่ายๆ
ใช่ค่ะ
ทำในสิ่งที่ชอบ
ใช่ค่ะ
ได้มีเวลาให้กับครอบครัวกับเพื่อน
กับเพื่อนๆใช่ค่ะแล้วก็บวกได้เที่ยวบ้างก็ดีค่ะ
Monday มันดีเอกกี้อ้อม
Monday มันดี กี้อ้อม